หากใครกำลังสนใจ item shop หรือเงินจีล่าในเกม Digimon Master Online นี่เลย Jesshop Top Up Jesshop Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Jesshop Top Up ตั้งแต่ 7 โมงถึงตี 2 เติมถูกเติมไว ปลอดภัยแน่นอน Jesshop Top Up เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online วันนี้เซิร์ฟ NA อัปเดตนะครับ มาดูกันว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อัปเดตระบบ Auto Potion System เป็นระบบที่เติมเลือดอัตโนมัตินะครับ คือเราจะสามารถเซตไอเทมเติมเลือดได้ แล้วก็จะให้มันเติมตอนเลือดลดถึงประมาณไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นระบบที่ค่อนข้างดีเลยนะครับให้ทุกคนมาที่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปดิจิมอนนะ แล้วจะเขียนว่า Auto Potion นะครับ อันนี้เป็นตารางให้เราเซตไอเทมเงื่อนไขการใช้ผมยังไม่มั่นใจแต่ว่าให้เดาๆนะก็คือให้เราอะใส่ไอเทมเติมเลือดไปนะครับของผมสมมุติว่าถ้าผมใส่กล้วยไปใช่ป่ะ มันต้องเลือกระหว่าง DS กับ HP ถ้าผมเลือก HP เดี๋ยวผมจะลองนะ ถ้าผมเลือก HP แต่กล้วยเนี่ย มันเพิ่ม2อย่างอยู่แล้วไม่ใช่หรอนะครับ เดี๋ยวมันมีหลายสล็อตมากเลยอะสล็อตแรก เฮ้ย สล็อตแรกให้ตอน 75 สล็อตที่2 เอ๊ะ มันจะใส่พร้อมกันได้เหรอ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ mana นะ อ๋อ ไม่หรอก ผมว่าแล้วแต่ว่าเราจะใช้สล็อตไหน สล็อตแรกกล้วย สล็อต2เป็นเลือดนะครับ ตอน 50% สล็อต3ผมเป็น mana ละกันไหนว่า mana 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 ปั๊บ อ่ะ mana ลด 50% ก็ใช้ได้แล้วนะครับปั๊บ อ่ะ ตอนนี้ผม save setting ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า เอ๊ะมันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ดูนะครับ ดูเลือดนะครับ เพิ่มยัง ยังไม่เพิ่ม ยังไม่เพิ่มเลย เอ๊ะ มันเพิ่มไปหรือยัง อ๋อ ผมลืมกดทุกคน อันนี้ต้องอย่าลืม อันนี้เรา off ไว้ มันต้อง on ไว้ตลอดเวลา เอาใหม่อุ้ย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ มันต้อง on ตลอดเวลา เมื่อกี้ผมไปปุ่มไปปิด off ไว้ไง อ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะ ลองดูใหม่นะ อ่ะ ตอนนี้ 7,300 ครับ เอ้ยเลือดเติมแล้วเติมแล้ว เมื่อกี้เติมแล้ว ไอเทมที่หายไปคือกล้วยหรือเปล่า ดูดิว่ามันจะเติมต่อเนื่องเฮ้ยเติมอีกแล้ว เฮ้ยเติมเติมเติม เดี๋ยวนะมันผมจะลองดูว่ามันจะเติมทันไหมโอ้ไม่น่าทันแหละทุกคน ก็คือมัน ไอเทมมันก็จะมี cooldown ของมันอยู่เฮ้ย นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวคอยดูนะมันเติมอีก ถ้า cooldown มันกลับมาเมื่อไหร่มันเติมทันทีเลย นี่ไงจริงด้วย ระบบนี้ดีนะ มันเดี๋ยวมันเติมอีก เพราะว่ามันจะเติมจนกว่า พ้นขีดที่เราตั้งไว้ไงเนี่ยเติมแล้วเห็นปะ โอเค นี่คือการอัปเดตแรกนะครับสำหรับการตั้ง auto ยา นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเนี่ยมาดูอัปเดตต่อไปดีกว่านะครับ อัปเดตต่อไปก็คือ Merciful Mode stat rebalance แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่มี Merciful ก็โอเคเลย แล้วก็สำหรับสายอันฟามอน Omegamon Seed Millennium เนี่ยก็สามารถดิจิมอน warp ไปร่างโจเกตได้เลยนะครับไม่ต้องแบบมานั่ง warp หลายขั้นนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น ปรับปรุงระบบ ทีเนี้ยมันมีอีเวนต์เพิ่มเข้ามานะครับ นี่ NPC กาบูมอน ห้องเวลนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีนะครับเลเวลดิจิมอนนะ ทุกคนดูตรงนี้จุด peak มันคือตรงนี้นะครับเลเวลดิจิมอนในห้องมีทั้ง 60 100 และ 120 นะครับกฎการเวลมอนเนี่ยเลเวลเราจะต้องห่างกันไม่เกินประมาณ 30 เวลถึงจะได้เวลใช่ไหมทีเนี้ยเลเวลเรา limit ที่ 140 ฉะนั้นห้องสุดท้าย 120 เนี่ยก็สามารถเวลจนถึง 140 ได้เลยนะ ส่วนห้อง 3 ห้อง 4 เวล100เนี่ยก็เวลถึง 130 ได้ชิวๆนะ แต่ว่าได้เยอะได้น้อยก็ต้องรอมันเปิดนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ อ่ะก็ต้องมาดูว่าเปิดช่วงไหน เวลาที่ไทยกับเวลาอินเตอร์ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อย่างเวลาที่ไทยก็ต้องนับไปถอยหลัง 2 ชั่วโมงนะครับอ่ะอย่างเช่นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย7โมงถึง9โมง 10โมงถึงเที่ยงมี 2 ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ก็คือเวลาไปเรียนกับเวลาทำงานนั่นเอง <laughs> ส่วนเสาร์อาทิตย์อ่ะอันนี้ดีหน่อย5ทุ่มถึงตี 1ตี 4ถึง6โมงเช้า9โมงถึง11โมงนะครับที่ห้องเวลจะเปิดนะ ก็ ใครอยู่ช่วงไหนก็ไปเวลช่วงนั้นได้นะครับ อันนี้เป็นห้องเวลที่เยอะที่สุดเลเวลเยอะที่สุด เท่าที่เคยมีมานะ เพราะว่าเกาหลีก็เพิ่งมีห้องนี้แบบนี้ครั้งแรก อินเตอร์ก็ตามมาเลยนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็อัปเดตของขายนะ อัปเดตของขาย ใน shop ขายของเก่งจังเลยเซิร์ฟนี้ ใน shop มีแพ็กเกจ Limited Mega Reinforce นะครับ อันนี้เป็นแบบสุ่มโอ้ไม่ดี เป็นแบบสุ่มไม่ดี มีแพ็กเกจ Level Up นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ็กเกจไม่ค่อยดีละ ไม่ดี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  มาดูหน้า main หลักดีกว่า อ๋อ อันนี้ไงอันนี้ดีนะครับ แพ็กเกจที่ 49C เนี่ย ได้ช่องมอนได้กระเป๋าได้คลังเนี่ย อันเนี้ยถูกแล้วก็คุ้มนะครับ ซึ่งผมผู้เล่นใหม่เนี่ย ขาดคลังขาดกระเป๋าเยอะมาก น่าจะได้ซื้ออันนี้แหละ เต็มเลยนะครับ อันนี้คุ้มอยู่ แล้วก็อันนี้แพ็กเกจอะไรเนี่ย อันนี้เป็นแพ็กเกจมันเป็น Berserker อ๋อ มันเป็นระบุว่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหน อันนี้มันเป็นสาย damage ไง อันนี้เลียวกับนู่นก็คือจับคู่กันอะถูกๆนะครับจับคู่กันถูกๆ มีอะไรอีกนะครับ อ๋อ แล้วก็มี Memory Skill นะครับ Memory Skill สายโจเกตมาขายแล้ว โอเค สายโจเกตมาขายแล้วนะครับ ก็ถ้าเราจะหา Memory Skill สายไหนก็ดูกล่องด้วยนะว่ามันอยู่ในกล่องไหนนะครับ อย่าไปยึดตามภาพนะภาพมันบอกไม่ได้ เราต้องไปเช็คก่อนในกล่องนั้นมีเมมที่เราอยากได้หรือเปล่าเราค่อยซื้อนะ หรือไม่ก็รอซื้อตามตลาดเอาก็ได้นะครับตามตลาดเอาแพ็กเกจ I love me นี้เป็นชุด อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนจะชาร์จไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าจำผิดก็บอกด้วยนะ มีอะไรอีกเนี่ยมีอะไรอีก เฮ้ย อ๋อ อันนี้จะเป็น 99C แต่ว่าแถมช่องส่วนขยายมาด้วย ส่วนใหญ่ช่องส่วนขยายทุกคนได้ฟรีมาหมดแล้ว ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออะช่องส่วนขยายผมว่า 49C ดีกว่า มีอะไรอีกครับ มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ่ะ Data Summon Legend มันมาแล้วนะครับ Data Summon Legend มันมาแล้ว ก็คือในตู้นี้ใครจะสุ่ม Data Summon มี AOA OX OT ก็สามารถสุ่มได้นะครับ ที่เหลือก็จะมีเหมือนแพ็กเกจพวกนั้นน่ะ รู้สึกว่า Steam จะมีด้วยนะ Steam มีอะไร มีแพ็กเกจด้วยนะครับ ใครที่เล่น Steam ไปลองเช็คใน Steam ดูเพราะว่าครั้งเนี้ยอัปเดตทั้ง 2 เลย ทั้ง Steam ทั้ง Game King เนี่ยพวกของขายของโปรต่างๆนะครับ ในส่วนของชุดที่เราใส่นะครับ ก็มีมาขายเหมือนกันนะครับ ก็เป็นชุดฟุตบอลสำหรับวิ่งเร็วสำหรับ damage สำหรับโจมตีก็เลือกได้นะครับ ก็คือมีทั้งชุด damage ชุดตีให้โดน ชุดตีให้แรง แล้วก็ชุดเวลสีเหลืองมีไหมอ้าวชุดเวลสีเหลืองเอาไว้สำหรับเวลในห้องเวลนั่นเองนะครับส่วนแม่เหล็กมีหรือเปล่า แม่เหล็กไม่มีขายนะครับ แพ็กนี้ไม่มีแม่เหล็กขายนะ มีแต่ fancy card ปกตินะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็โห อัพต้องเยอะ อัพหลายหลายชั่วโมงอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนื้อเรื่อง patch ไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนจะทำ quest ได้ต่อ item ที่เราเก็บกันต่อคาเนชั่น ก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังทำ quest ได้เรื่อยๆนะครับ EP ยังให้แลกอยู่เหมือนเดิม มาแลกตรงไหนว่าแลกที่โซละ อ่ะอันนี้ยาอันเก่าๆก็ยังแลกได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บต่อนะเก็บต่อเอาละวันนี้การอัปเดต NA ก็ประมาณนี้นะนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ สวัสดีครับ